การให้ความเคารพกัน การให้เกียรติซึ่งกันและกัน และการให้ความรักความเมตตาซึ่งกันและกันเนี่ยเป็นการสร้างสวรรค์อยู่บนดินแบบรำไรเลยทีเดียวนะครับ ไม่ต้องจินตนาการว่าสวรรค์ในชาติหน้าหรือสวรรค์ในจินตนาการของทุกคนจะเป็นอย่างไรนะครับ ถ้าสังคมของเรานั้นอยู่กันด้วยการให้ความเคารพซึ่งกันและกัน ให้เกียรติซึ่งกันและกัน และการให้ความรักความเมตตาต่อกันและกัน ก็เชื่อเหลือเกินว่าสวรรค์ที่เราจินตนาการกันนั้นก็จะอยู่ตรงหน้าของเราทุกๆคนนะครับ เคยไปอ่านเจอในเพจของ Facebook นี่แหละครับ ที่เขารีวิวหนังสือเกี่ยวกับหนังสือที่ให้ข้อคิดให้คติธรรมให้ แนวความคิดที่เป็นในแง่บวกสร้างแรงบันดาลใจ ในเพจหนึ่งนะครับ ก็บอกว่าการให้ความเคารพกัน การให้เกียรติซึ่งกันและกัน และการให้ความรักความเมตตาต่อกันและกันเป็นการสร้างสวรรค์บนดิน ก็คงจะเป็นเหมือน คำที่เขาเขียนไว้นะอย่างตกผลึก คำนี้ก็เป็นคำที่สำคัญ เป็นการสร้างสรรค์สังคมให้น่าอยู่เมื่อทุกคนในสังคมมาทำได้อย่างนี้ ผมเชื่อว่าเป็นสังคมที่มีความสุข เป็นการสร้างสวรรค์ให้อยู่บนดินได้อย่างแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยถ้ามีความเคารพกัน มีความ การให้เกียรติกัน และก็มีความรักความเมตตากัน 3 อย่างนี้มันก็น่าที่จะทำให้สังคมเนี่ยมันอยู่กันได้ด้วยความสงบสุข เพราะว่าปัจจุบันนี้ต้องยอมรับกันว่าเราไม่สามารถที่จะไว้เนื้อเชื่อใจใครได้ทั้งหมด หรือว่าเราไม่สามารถที่จะอยู่กันแบบมีความสุข หรือว่า อยู่กันแบบไม่ต้องวิตกกังวล ทุกวันนี้เราวิตกกังวลว่าเราจะเจอหลอกโดนหลอกไหม เราจะเจอ มิจฉาชีพมาในรูปแบบลักษณะอย่างไร เราจะเจอกับบุคคลประเภทไหนบ้าง ไม่ว่าจะเป็น ที่บ้านที่ทำงาน หรือว่าคนที่เราจะต้องไปเจอในสังคม ไม่เว้นแม้แต่กระทั่งในสื่อโซเชียลที่เราเล่นกันอยู่นี้ที่เราใช้กันอยู่ปัจจุบันนี้ ไม่ว่าจะเป็นทุกแอปพลิเคชันก็อาจจะถูกหลอกลวงได้ด้วยเช่นเดียวกัน อาจจะนำมาซึ่ง ความเสื่อมเสียชื่อเสียงได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราก็อยู่กันแบบ ระแวดระวัง เพราะว่าคนเราไม่ค่อยได้ แสดงออกถึงซึ่งความจริงใจต่อกันและกัน ก็คือบางทีก็ไม่ให้ความเคารพกัน ไม่ให้เกียรติกัน ไม่ให้ความรักความเมตตาซึ่งกันและกัน ทุกคนเนี่ยอยากได้ความเคารพ คืออยากให้คนอื่นมาเคารพเรา แต่ว่าบางครั้งเราก็ไม่เคยให้ความเคารพคนอื่นเหมือนกันนะ อย่างที่สองก็คือเราอยากให้ทุกคนเนี่ยให้เกียรติเรา แต่ว่าบางครั้งเนี่ยเราก็ไม่เคยให้เกียรติใคร นะครับ เราอยากให้คนมารักมาเมตตาเรา แต่บางครั้งเราก็ไม่เคยรักไม่เคยเมตตาใคร เพราะฉะนั้นมันเป็นสังคมแห่งการกอบโกย เป็นสังคมแห่งการเรียกร้อง เป็นสังคมแห่งการอยากที่จะได้อยู่ฝ่ายเดียว แต่ว่าไม่เคยให้ใคร เราก็อาจจะเคยสังเกตเห็นเหตุการณ์ปรากฏการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้น ทุกคนเนี่ยล้วนแล้วแต่มีความเห็นแก่ตัว ถ้าคนเรามีความเห็นแก่ตัวอย่างเดียวเราก็ไม่เคารพใคร เรามีความเห็นแก่ตัวเราก็จะไม่ให้เกียรติใคร เรามีความเห็นแก่ตัวเราก็จะไม่รักใคร เรารักใครไม่ได้เพราะเราเห็นแก่ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าตัดความเห็นแก่ตัวออกไปได้ เนี่ยเราก็จะมีความรักการให้เกียรติกันและการ เคารพซึ่งกันและกัน3อย่างนี้เกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมาดูกันนะครับเขาแบ่งคนในสังคมนี้ออกเป็น3ประเภทใหญ่ๆเนาะ1ก็คือคนที่เราควรให้ความเคารพก็เช่นผู้หลักผู้ใหญ่เนาะผู้หลักผู้ใหญ่เช่นคนที่มีอายุมากกว่าเรามีวัยวุฒิมากกว่าเราอันนี้ก็ควรให้ความเคารพในฐานะที่ท่าน มีประสบการณ์มาก่อนเราอย่างที่2คือคนที่มีวัยวุฒิคือเป็นคนที่มี ประสบการณ์มีความรู้มากกว่าเราอันนี้นะครับเราก็ควรให้ความเคารพอย่างต่อมาก็คือคนที่มีคุณธรรมคือมีคุณธรรมมีความดีมากกว่าเราเราก็ควรให้ความเคารพมาดูข้อแรกกันเลยนะครับก็คือคนที่มีอายุมากกว่าเรามีวัยวุฒิมากกว่าเรา อันนี้ก็ให้ความเคารพในฐานะที่เป็นคนที่อาบน้ำร้อนมาก่อนภาษาโบราณเนาะก็คืออาบน้ำร้อนมาก่อนเราก็คือมีความรู้ประสบการณ์มากกว่าเราอันนี้เราก็ ควรที่จะฟังผู้หลักผู้ใหญ่ไปบ้างแต่ข้อนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะให้ความเคารพได้ในฐานะเป็นผู้ใหญ่ได้ตลอดไปนะครับเพราะว่าผู้ใหญ่บางคนก็ไม่น่าเคารพไม่น่าศรัทธาเหมือนกัน <laughs> นะนี่ก็ต้องยอมรับแต่ไม่ได้บอกว่าทุกคนนะครับผู้ใหญ่บางคนนะครับก็ไม่ได้มีมาตรฐานของความน่าเคารพนะครับบางคนเนี่ยก็เรียกว่าใช้คำพูดแรงๆแบบโบราณก็คือแก่กะโหลกแก่กะลาแก่เพราะว่าอยู่นานแก่เพราะว่ากินข้าว <laughs> คือโตไปตามคืออายุมากขึ้นด้วย ใช้เวลานะบางทีผมก็แก่แล้วนะครับคือถ้าพูดถึงเนาะก็ไม่ได้ว่าบางคนแก่จะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับแต่ว่าที่ประสบการณ์ที่ผ่านมามันก็สอนเราเหมือนกันว่าจริงๆอ่ะมันก็ไม่ใช่มาตรฐานของ <laughs> การที่จะไปเคารพได้นะครับเพราะว่าบางคนก็ไม่น่าเคารพเลยอันนี้เราก็ดูกันนะครับโอเคหนึ่งเขาอายุมากกว่าเราก็หลีกเลี่ยงการปะทะกันแล้วกันถ้าสมมติว่าเขาไม่น่าเคารพไม่น่าศรัทธาอะไรเลยนะเป็น อะไรที่เรียกว่ามนุษย์ลุงมนุษย์ป้าอะไรประมาณนี้นะอันนี้เราก็ หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงแต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็นะ ก็อาจจะมีบ้างเนาะที่อาจจะมีการปะทะกันอะไรกันเพราะว่าเขาไม่น่าเคารพอันนี้นะแต่ถ้าให้หลีกเลี่ยงได้ก็ยิ่งดีนะครับก็คือไม่ต้องไปสนใจอะไรเขานะครับแล้วก็ให้ความเคารพในฐานะเขาก็โตแล้วเขาคิดว่าเขามีความรู้ประสบการณ์มากกว่าแล้วเราก็ไม่ควรไปยุ่งกับเขาไม่ควรเตือนเขาหลีกเลี่ยงดีกว่านะครับแต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องโดนบ้างเหมือนกันผู้ใหญ่บางคนก็เป็นผู้ใหญ่ที่ถูกเด็ก ถอนผมงอกอะไรประมาณนี้นะครับก็คือถูกเด็กมันว่าเอาได้เพราะว่าไม่น่าเคารพนะครับทำตัวไม่น่าเคารพแต่ว่าเบื้องต้นก็คือ ดูว่าเป็นผู้ใหญ่กว่าเราก็เคารพไว้ก่อนนะครับอันนี้ดูเป็นเคสเคสไปนะครับดูเป็นกรณีศึกษาดูเป็นคนๆไปก็แล้วกันนะครับอันนี้อย่างที่สองก็คือคนที่มี ความรู้มากกว่าเรานะมีประสบการณ์มากกว่าเราอันนี้ก็แน่นอนนะครับให้ความเคารพเขาในฐานะที่เขามีความรู้มีประสบการณ์มากกว่าอย่างต่อมาก็คืออันที่3เนาะก็คือมี คุณธรรมมากกว่าเราโอ้อันนี้เราแน่นอนเลยถ้าเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณธรรมมากกว่าเราเราก็ควรที่จะให้ความเคารพท่านอย่างแน่นอนเลยนะครับคนที่มีคุณธรรมมากกว่าคนที่สะสมประสบการณ์มีความรู้มีประสบการณ์มากกว่าเราเนี่ยหรือมีคุณธรรมมากกว่าเราเราก็ควรที่จะให้ความเคารพท่านอย่างแน่นอนนะครับอันนี้ก็คือคนที่เราควรให้ความเคารพประเภทที่2นะครับก็คือคนที่เราควรให้เกียรติเขาบอกว่าคนที่เราควรให้เกียรติก็คือคนที่เสมอกันก็คือมีช่วงวัยเท่ากันมีช่วง การระดับการศึกษาเท่ากันมีตำแหน่งงานเท่าๆกัน อันนี้เป็นเพื่อนๆกันนะเนาะก็ถือว่าอยู่ในระดับเดียวกันก็ควรให้เกียรตินะครับอันนี้ไม่ต้องถึงกับให้ความเคารพนะครับ <laughs> ก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันก็คือต่างคนต่างก็มีก็เรียกว่ามีขอบเขตขอบข่ายพื้นที่ส่วนตัวแล้วก็มีเกียรติต่างคนต่างมีเกียรติไว้งั้นเถอะเนาะเราก็ควรที่จะให้เกียรติซึ่งกันและกันไม่ควรไปละเมิดไม่ควรที่จะไปทำลายเกียรติซึ่งกันและกันการให้เกียรติซึ่งกันและกันก็เช่นการไม่ไปดูถูกดูแคลนเขาไม่คือการให้การยอมรับเขานะครับไม่ไปว่าเขาไม่ไปดูถูกเขาไม่ไป ทำให้เขาต้องรู้สึกว่าตนเองนั้นสูญเสียความภาคภูมิใจในตัวเองก็ต่างคนต่างก็ให้เกียรติกันในฐานะยอมรับกันเนาะคำว่าให้เกียรติในที่นี้คือยอมรับในความรู้นะยอมรับในประสบการณ์ยอมรับใน สิทธิส่วนบุคคลของเขายอมรับในความรู้ความสามารถของเขา ในส่วนที่เป็นของเขาก็คือให้เกียรติซึ่งกันและกันไม่ละเมิดกันนะไม่ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของเขาที่เขาพึงมีพึงได้พึงเป็นเราก็ไม่ไปละเมิดเขาให้เกียรติซึ่งกันและกันสังเกตดูนะครับถ้าเราให้เกียรติใครเนี่ยใครก็จะให้เกียรติเราเช่นเดียวกัน เราให้เกียรติใครเราก็จะได้รับเกียรตินั้นตอบแทนมาเช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าเราไม่ให้เกียรติใครเนี่ย ใครคนนั้นก็จะไม่ให้เกียรติเราเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นไม่แปลกนะครับที่บางทีเราอาจจะได้รับเกียรติจากใคร บางคนเราก็ถูกเขาทำลายเกียรติถูกเขา ไม่ให้เกียรติก็ได้นะครับเพราะว่าบางทีเราก็ไปละเมิดไป ไม่ให้เกียรติเขาในบางครั้งบางโอกาสบางเวลาซึ่งอาจจะเกิดขึ้นจากความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามแต่เพราะฉะนั้นคนที่มีอายุเท่ากันคนที่มีหน้าที่การงานคนที่เสมอกันกับเราก็ควรที่จะให้เกียรติซึ่งกันและกัน ประเภทต่อมาก็คืออย่างที่3นะครับก็คือ ให้ความเคารพไม่ใช่ขอประทานอภัย ให้ความรักความเมตตาต่อกันและกัน ใครล่ะที่เราควรให้ความรักความเมตตาต่อเขานะครับก็คือคนที่อยู่ เป็น เด็กรุ่นหลังที่เป็นรุ่นน้องเรารุ่นลูกรุ่นหลาน เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาเป็นลูกน้องเรานะอย่างนี้เป็นต้นนะครับเป็นลูกจ้างเป็นลูกน้องเราเนี่ยเราก็ควรให้ความรักความเมตตาคนที่เขามีศักยภาพน้อยกว่าเรา คนที่เขา มี ต้องมาพึ่งพาอาศัยเราอย่างเงี้ยเราก็ให้ความรักความเมตตาเขามาอาศัยบารมีเราเขามาทำงานอยู่กับเราเขามาฝากเนื้อฝากตัวกับเราเขามา อยู่พึ่งพาอาศัยเราอาศัยบารมีของเราอาศัย เงินเดือนจากเราหรือว่าอาศัยผลประโยชน์จากเราเขามาอาศัยอยู่ด้วยเขามา ยอมที่จะเป็นคนที่มาศึกษางานเข้ามา ดูแลเราอย่างนี้เป็นต้นนะครับเราก็ควรให้ความเมตตาเขานะครับเป็นลูกน้องเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาอย่างนี้เป็นต้นนะครับเราก็ควรให้ความเมตตา ให้ความรักความเมตตา นะความรักความเมตตาในที่ก็คือปรารถนาดีนะครับไม่ใช่ว่าสงสารจังเลยอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะ หรือว่าโอ้น่าเอ็นดูจังเลยไม่ใช่นะครับไม่ใช่ความรู้สึกแค่นี้แต่หมายความว่าเรามีความปรารถนาดีอยากจะให้เขาพัฒนาตัวเองอยากจะให้เขาเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปอยากที่จะให้เขาเนี่ย เรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองจนกระทั่ง มายืนอยู่ได้เท่ากับเรานะครับหรือว่าตั้งตัวได้มีความรู้ประสบการณ์มีความเก่งขึ้นมาทัดเทียมกับเราหรือว่าเก่งยิ่งยิ่งขึ้นไปกว่าเราอันนี้ก็ถือว่าเป็นคุณธรรมของความเป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เนี่ยจะมีแต่ความรักความปรารถนาดีต่อผู้น้อยนะครับหมายความว่าผู้น้อยที่ผู้ใต้บังคับบัญชาที่ดูเข้าท่าเข้าทางนะไม่ใช่ว่าไปเมตตาทุกคนนะครับ <laughs> บางคนก็น่าเมตตาบางคนก็ไม่น่าเมตตาบางคนก็ ไม่ต้องคือเหมือนกับว่า ไม่เอาเรื่องไม่เอาอ่าวไม่เอาฐานอะไรเลยสักอย่างอันนี้ก็มันก็เมตตาไม่ไหวเนาะก็ต้องดูว่าคนไหนที่เขามีท่าทางมีบุคลิกลักษณะโอเคน่าที่จะสนับสนุนน่าที่จะส่งเสริมเพราะว่ามันไม่ได้หมายความว่าจะมีทุกคนลูกน้องทุกคนหรือว่าผู้ใต้บังคับบัญชาทุกคนที่มันจะน่าสนับสนุนส่งเสริมบางคนก็แหมไม่มันก็เอาไม่ได้เลยจริงๆนะบางคนที่ดูมีแววอะไรต่างๆเขาดูโอเคนะก็ทำงานโอเคใช้ได้นะครับแล้วก็มีการเรียนรู้พัฒนาตลอดเวลาแบบนี้เราก็สนับสนุนส่งเสริมให้เขาเติบโตในทางนี้ในทางของเขาแล้วก็ เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปรวยกว่าเรา หรือประสบความสำเร็จมากกว่าเรา ก็ได้นะครับอันนี้ก็คือการให้ความรักความเมตตาเพราะฉะนั้นถ้าคนเราในสังคมนี้นะครับสามารถที่จะหนึ่งให้ความเคารพซึ่งกันและกันเคารพต่อผู้หลักผู้ใหญ่เคารพคนที่มีความรู้ประสบการณ์มากกว่าเคารพคนที่มีคุณธรรมมากกว่าเรา ให้เกียรติเคารพกันอันนี้ก็เป็นสังคมแห่งความน่าอยู่นะครับแล้วอย่างที่สองก็คือคนที่ ทำยังไงสองนี้นะ คนที่ มี ความรู้มีประสบการณ์แล้วก็มีอายุไล่เลี่ยกันกับเราเท่ากันกับเรานะครับอยู่ในฐานะที่เป็นเพื่อนกันเสมอกันนะครับก็ควรที่จะให้เกียรติซึ่งกันและกันเพราะว่าการไปละเมิดการไม่ให้เกียรติเขาหนึ่งครั้งเนี่ยเขาก็จะไม่ให้เกียรติเราเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นอย่าไปเรียกร้องเกียรติจากคนอื่นถ้าคุณยังไม่เคยให้เกียรติใครเลยนะครับสังคมมันจะน่าอยู่มากขึ้นถ้าต่างคนต่างให้เกียรติซึ่งกันและกันยอมรับซึ่งกันและกันเพราะทุกคนเก่งไม่เท่ากันเก่งไม่เหมือนกันต่างก็ยอมรับในความเก่งของแต่ละคนนะครับแล้วก็เอาความเก่งของแต่ละคนนั้นมาเสริมกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นการให้เกียรติของคนในสังคม ที่มันทำให้สังคมน่าอยู่มากยิ่งขึ้น อย่างต่อมาอันที่3นะครับก็คือการให้ความรักความเมตตาผู้หลักผู้ใหญ่ก็ควรที่จะให้ความเมตตาสนับสนุนส่งเสริมคนที่มีแววคนที่โอเครักดี คนที่มี การเรียนรู้นะครับรักในการที่จะ <coughs> เรียนรู้แล้วก็มีการสนอกสนใจ ในงานที่ทำในงานที่รับมอบหมายนะครับเราก็สนับสนุนส่งเสริมเขา ให้มีความเจริญรุ่งเรืองในงานหรือว่าในหน้าที่อันนั้นให้เจริญยิ่งขึ้นไปกว่าเรา มันจึงจะเป็นสังคมแห่งความน่าอยู่เป็นการสร้างสวรรค์บนดินนะครับไม่ใช่ว่าไม่คนเราแค่ไม่เคารพกันเนี่ยมันก็วุ่นวายแล้วนะไม่ให้เกียรติซึ่งกันและกันก็วุ่นวายนะครับอยู่กันด้วยความ รังเกียจรังงอนด้วยความเกลียดชังซึ่งกันและกันโลกนี้จะวุ่นวายแค่ไหนนะครับเพราะนั้นโลกนี้จะดูกลับมาเป็นสวรรค์บนดินเป็นบรรยากาศแห่งความสุขแล้วก็เป็นสังคมที่มันมีความสร้างสรรค์ได้ก็เพราะว่าทุกคนให้เกียรติกันทุกคนให้ความเคารพกันทุกคนให้ความรักความเมตตาต่อกันและกันวันนี้เราให้ความเคารพคนอื่นแล้วหรือยังวันนี้เราให้เกียรติคนอื่นแล้วหรือยังและวันนี้เราให้ความรักความเมตตากับคนอื่นหรือยังถ้ายังนะครับก็รีบให้ความเคารพให้เกียรติและก็ให้ความรักความเมตตากับคนอื่นแล้วคนอื่นเขาก็จะให้คุณกลับคืนมาเช่นเดียวกันนะครับสังคมนี้จึงจะเป็นสังคมแห่งความสุขและก็เป็นสังคมแห่งความสร้างสรรค์เป็นสังคมในอุดมคติเป็นสวรรค์บนดินของใครหลายๆคนนะครับถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นและสำหรับคนที่ยังไม่ได้เป็นเพื่อนกันก็ขอให้ติดตาม Subscribe เป็นเพื่อนกันไว้นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอดีๆที่จะนำมามอบให้กับเพื่อนๆในโอกาสต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ